มีคำกล่าวหนึ่งครับเขาบอกว่าหากเราอยากประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ให้เราเลียนแบบความคิดของเศรษฐีและคนที่ประสบความสำเร็จ จะช่วยให้เราเนี่ยย่นระยะเวลาได้เร็วขึ้น และวันนี้โอป้าจะมาแบ่งปันครับ วิธีรวยเร็ว 10 เท่าแบบเศรษฐี ข้อ 1 จงค้นหาและระบุความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ หากวันนี้ตัวคุณไม่มีข้อจำกัด และคุณรู้ว่าคุณจะไม่มีวันล้มเหลว ความฝันของคุณเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงครับ คุณอยากจะเป็นอะไร คุณอยากจะไปเที่ยวที่ไหน อยากจะทำอะไร มีเงินเท่าไหร่ จงใช้เวลาณขณะหนึ่ง ตอบคำถามกับตัวเอง คุณเชื่อไหมครับว่าเราทุกคนเนี่ยต่างก็มีความเชื่อที่ฉุดรั้งเราเอาไว้ ตัวนี้เรียกว่า limiting belief นะครับ ซึ่งตอนที่โอป้าเรียนคลาส NLP นะครับ โค้ชของโอป้าเนี่ยเขาก็เคยถามคำถามนี้กับเราเหมือนกัน และเขาบอกว่าถ้าเราไม่มีวันล้มเหลว เราอยากจะได้อะไร เวลาที่เราเนี่ยได้ฟังคำถามนี้เรารู้สึกอย่างไรกับตัวเองครับ หากคุณไม่มีข้อจำกัด คุณจะสามารถจินตนาการมากมายเลยใช่ไหมครับว่าคุณจะได้เงินเท่าไหร่ ความสำเร็จคุณจะเป็นอย่างไร คุณเชื่อไหมครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วโอป้าก็เขียนสิ่งนี้ลงในสมุดตอนที่โอป้าไปเรียน NLP ครับ ปรากฏว่าณปัจจุบันครับโอป้าซื้อที่ดินคืนให้ที่บ้านนะครับ คือที่บ้านเนี่ยเคยเอาที่ดินไปจำนองเนาะ แล้วก็สร้างบ้านใหม่นะครับด้วยเงินสด แล้วก็ปลดหนี้ให้กับที่บ้านนะครับ รวมถึงปลดหนี้ให้กับตัวเองทั้งหมดเลยครับ ซึ่งเป็นเงินหลายล้านบาทมากๆ ซึ่งแน่นอนครับสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจากการที่เราเนี่ยคิดแล้วก็ตอบคำถามตามที่โค้ชของเราเนี่ยเขาถามเราครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยเราอยากจะเป็นอะไรมากมายเลยครับ รวมไปถึงตอนนั้นเนี่ยก็เขียนว่าอยากจะเป็นโค้ชมืออาชีพ และคุณเชื่อไหมครับ ณ ปัจจุบัน Oppa Certified Trainer World Class และแน่นอนครับ สิ่งสำคัญคือคุณกล้าหรือเปล่าล่ะ ที่จะระบุว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณเนี่ยมันคืออะไร แต่คนส่วนมากเนี่ยมักจะมีความเชื่อที่จำกัด ฝังอยู่ในสมองของเราครับ มันอาจจะเกิดมาตอนใดตอนหนึ่งของชีวิตก็ได้ ตอนที่คุณเกิดมา ตอนที่พี่ป้าน้าอาเพื่อนๆของคุณ ตั้งแต่วัยเด็กจนโตเนี่ยเขาใส่ความเชื่อให้กับคุณ บางคนก็ติดอยู่กับความคิดเก่าๆตลอดเวลา บางคนก็ไม่รู้ตัวว่ามันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก จนทำให้เราเนี่ยมีพฤติกรรมบางอย่าง ที่หยุดยั้งเราเนี่ยต่อความสำเร็จครับ และมันจะถูกซึมเข้ากับตัวคุณเมื่อไรก็ไม่รู้ครับ มันทำให้เราเนี่ยขาดความเชื่อมั่นที่จะกล้าฝันใหญ่ ไม่กล้าบอกว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา ไม่กล้าจะบอกว่าเราจะทำอะไร ไม่กล้าจะบอกว่าเราจะเป็นอะไร หากคุณเนี่ยลองตอบคำถามในคำถามเมื่อสักครู่นะครับ คุณไม่เอาข้อจำกัดหรืออุปสรรคต่างๆมาเป็นตัวขัดขวาง คุณจะรู้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ และข้อที่2ครับ คุณจะต้องวิเคราะห์ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ เขาบอกว่าคนที่รู้ว่าตัวเองจะไปไหน ย่อมทำทุกวิถีทางให้ตัวเองได้ไปจุดนั้น และคุณจะต้องจริงใจต่อตัวเองด้วย ขอให้คิดว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะแตกต่างออกไปยังไง ถ้าเกิดว่าคุณประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ แล้วก็หากคุณมีความเชื่อมั่นในความสามารถของคุณ ที่จะบรรลุความสำเร็จใดๆก็ตาม ที่คุณทยอยใส่เข้าไปในความคิดจิตใจของคุณ คุณอยากได้อะไร คุณอยากให้อะไรเกิดขึ้น หวังว่าจะมีอะไรในชีวิตคุณ คุณกล้าฝันในเรื่องอะไร หากคุณเชื่อมั่นตัวเอง และคุณมีความมั่นใจมากขึ้น คุณจะได้สิ่งนั้นเร็วมากขึ้น และสุดท้ายคุณจะไม่มีความกลัวและความล้มเหลวใดๆเลย เพราะว่าความชัดเจนเนี่ยมันมีมากกว่าความกลัว และกุญแจที่สำคัญของชีวิตก็คือ ให้คุณเนี่ยจริงใจต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร คุณจะต้องจริงใจและทำในสิ่งที่ดีที่สุด จากที่คุณเนี่ยต้องการมันจริงๆ แล้วใช้ชีวิตของคุณให้สอดคล้องกับคุณค่า และแรงบันดาลใจ ก็จะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ จงใช้เวลาคิดสักครู่ว่าคุณอยากจะเป็นใคร และคุณเชื่ออะไร จงตัดสินใจว่าคุณจะไม่ยอมลดเกียรติของคุณที่เป็นตัวตนที่แท้จริง โดยทำอะไรที่ไม่เป็นตัวคุณ หรือว่าไม่จริงใจต่อตัวคุณเอง คุณจะยอมไม่ได้ครับที่ทุกคนจะมาเปลี่ยนจุดยืนของคุณ จงมีความกล้าหาญที่จะยอมรับตัวเอง อย่างที่เป็นตัวเองจริงๆ ยอมรับตัวตนจริงๆ ไม่ใช่ว่าบางทีคุณอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามที่คนอื่นคิด บางครั้งเนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับ ที่ให้โลกเตะไปทางซ้ายทีขวาที จงเชื่อในตัวเองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติหลายอย่างที่ดีมากๆอยู่แล้ว ดังนั้นจงเป็นตัวของตัวเอง จริงใจต่อตัวเอง และรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ ข้อ 3 จงวางแผนที่จะได้มันมาทุกความสำเร็จที่คุณต้องการ การที่คุณมีความจริงใจต่อตัวเองมันหมายความว่า คุณรู้อย่างแน่นอนว่าคุณต้องการอะไร คุณชัดเจน ความมั่นใจในตัวเองของคุณเนี่ยจะทำให้คุณสามารถที่จะทะลุขีดความสามารถของคุณ คุณมีขีดความสามารถที่จะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ จากจุดที่คุณอยู่ และไม่ว่าคุณจะตั้งใจไปถึงจุดใด คุณเป็นคนกุมพวงมาลัยชีวิตของตัวเองทั้งนั้นครับ คุณเป็นสถาปนิกออกแบบชะตาชีวิต และเป็นเจ้านายของโชคชะตา จงใช้วิธีการฝึกราวกับว่ามันเป็นเช่นนั้นแล้วจะเรียกว่าสวมการเป็นก็ได้นะครับ จงทำเหมือนกับว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะล้มเหลวเลย แต่ว่ามันมีแต่ความเป็นไปได้ที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ อย่าลืมที่จะถามตัวเองอยู่เรื่อยๆว่า มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ฉันกล้าฝัน หากฉันไม่มีทางล้มเหลว และหากฉันไม่มีข้อจำกัด สิ่งนั้นจะเป็นอะไร วางแผนเพื่อให้ได้มันมา ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา ข้อ 4 บางทีปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของคุณก็คือความเชื่อของคุณครับ ความเชื่อจะกลายเป็นความจริงของคุณ ไม่เร็วก็ช้า บางครั้งเนี่ยสิ่งที่ทรงพลังที่เรามองข้ามไปก็คือกฎแห่งความเชื่อครับ จงจำไว้เลยว่าไม่ว่าอะไรที่คุณเชื่อจากความรู้สึกนึกคิดจริงๆ ซ้ำๆ ย้ำๆ มันจะกลายมาเป็นความจริงของคุณ ดังนั้นไม่ว่าอะไรที่คุณเชื่อมันอย่างเข้มข้นมากๆ มันจะกลายเป็นความจริง เราไม่มีวันจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ โดยเป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อของเรา ข้อ 5 คนที่เขาประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีและร่ำรวย พวกเขาเชื่ออย่างสุดใจว่า พวกเขามีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ อย่างจงใจและตั้งใจ พวกเขาจะไม่เชื่อความคิดที่ไม่ส่งเสริม ความเชื่อที่ไม่สนับสนุน ความเชื่อที่ล้มเหลว พวกเขาไม่เชื่อครับ เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่สนใจว่าความเชื่อในโลกภายนอกเนี่ยมันจะยากเย็นเพียงใด เศรษฐกิจวุ่นวาย เกิดความล้มเหลวใดๆ เขาไม่สนใจ เขาเชื่อว่าเขาทำได้อย่างแน่นอนครับ ข้อ 6 คุณจะต้องเป็นคนที่คิดบวก บวกกับการรู้บวก คิดบวกก็คือคิดในทางที่ดี ทางราบรื่น ทางเป็นไปได้ รู้บวกก็คือมันเติมความรู้อยู่เสมอ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้มีทักษะมากขึ้น มีมาตรฐานมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณสามารถคิดบวก บวกกับการรู้บวกได้ จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าคนที่แค่คิดบวกเนี่ยมีสิ่งที่เป็นลบก็คือ พวกเขาแค่หวังลมๆแล้งๆ แต่การรู้บวกด้วยจะเป็นการที่คุณเติม skill ที่คุณจะต้องเอามาทำให้ความคิดบวกเนี่ยเป็นความจริง ข้อ 7 คุณจะต้องมีพลังแห่งความตั้งใจ ซึ่งมีรากฐานมาจากความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในการที่คุณจะยืนหยัดในแบบที่คุณอยากจะเป็นจริงๆ และแน่นอนว่าความเชื่อนี้มันเป็นระดับของความศรัทธาที่มากและลึกลงไปในหัวใจของคุณ คุณมีความเชื่อว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นทุกเรื่องไปได้ คุณเชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จเหนืออุปสรรคต่างๆ คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะทำให้ได้ตามเป้าหมาย คุณเชื่อมั่นว่าคนสำเร็จเขาก็ทำกันแบบนี้ คุณก็แค่เลียนแบบแล้วก็ทำตามแค่นั้นเอง ข้อ 8 สิ่งที่คุณเสพจะกลายเป็นคุณ เพราะฉะนั้นจงเลือกเสพทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออฟไลน์ ออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะข่าวสารต่างๆ หรือว่า entertain ต่างๆ ที่คุณได้พบเจอในตอนนี้ ซึ่งมันยั่วยุให้คุณเนี่ยสับสวิตช์อารมณ์บ่อยมากๆครับ จำไว้เลยว่ายิ่งคุณเอาข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับความสำเร็จ ความร่ำรวยเข้าไปในสมองของคุณมากเท่าไหร่ คุณเสพมันมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาสร้างพลังความตั้งใจ ที่ผลักดันตัวคุณให้เชื่อว่ามันมีคนสำเร็จเนี่ยบนโลกใบนี้ ที่เขาทำสิ่งนี้แล้วเขาก็สำเร็จ มันจะเกิดหลักฐานขึ้นมาครับ จนคุณเชื่อสุดใจ เชื่อซ้ำๆ และสุดท้ายคุณจะมองเห็นแต่โอกาสและความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเสพก็จะกลายเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งเช่นเดียวกัน จงระวังสิ่งที่คุณเสพ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เนื้อเน้นๆกันไปเลยนะครับสำหรับ 8 ข้อ ให้คุณได้ฝึกวิธีรวยเร็ว 10 เท่าแบบเศรษฐี ใครชอบพิมพ์ชอบให้หน่อยละกันนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิก ของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับเป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ